พลตำรวจตรีพรชัยนนทชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาประชุมร่วมกับตำรวจภูธรปากช่องนะคะเพื่อวางแผนติดตามผู้ก่อเหตุจี้ชิงทองภายในห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีสาขาปากช่องค่ะ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุเป็นชายสวมเสื้อคล้ายกับบริษัทส่งของแห่งหนึ่งนะคะ โดยผู้ก่อเหตุใช้ปืนที่อยู่ในถุงสีดำบังคับให้พนักงานร้านอาหารนำทองใส่กระเป๋าก่อนที่เจ้าของร้านจะใช้จังหวะที่ผู้ก่อเหตุเผลอพยายามเข้าต่อสู้แต่ว่าถูกยิง2 นัดทำให้ได้รับบาดเจ็บค่ะ ในเบื้องต้นนั้นพบว่าผู้ก่อเหตุที่แต่งกายคล้ายกับชุดพนักงานส่งอาหารนี้นะคะชิงทองไปได้น้ำหนักประมาณ120 บาท จากการดูรูปพรรณของผู้ก่อเหตุค่ะก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าอาจจะมีการสวมเสื้อเกราะเอาไว้ข้างในและน่าจะมีทักษะการใช้อาวุธเพราะว่าก่อเหตุอย่างใจเย็นใช้เวลาเพียง3 นาทีเศษเท่านั้นค่ะ ซึ่งขณะนี้ทางชุดสืบสวนอยู่ระหว่างตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อแกะรอยเส้นทางการหลบหนีของผู้ก่อเหตุต่อไปด้วยค่ะ